Every day. Every day. I go to school. I go to school. I meet my friends. I meet my friends. And we all say. And we all say.
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูโรเจอร์อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูโรเจอร์มีอะไรมาให้เด็กๆดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ At school at school แปลว่าที่โรงเรียนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มกันเลยการที่เราไปโรงเรียนใช่ไหมครับ เราต้องเจอเพื่อนๆ แล้วเราก็จะต้องกล่าวทักทายสวัสดีเพื่อนๆใช่ไหมครับวันนี้คุณครูโรเจอร์ก็เลยมีตัวอย่างของ greeting and goodbye มาให้เด็กๆดูนะครับ greeting คือการทักทายและ goodbye เป็นการบอกลานะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง Let's talk เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกพูดกันเลยนะครับเห็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคุยกันไหมครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อเคทนะครับคุณครูตั้งชื่อให้ว่าเคทส่วนเด็กผู้ชายนะครับชื่อว่าสกอตนะครับสกอตเคทกับสกอตเคทนะครับเด็กผู้หญิงคนแรกเขากล่าวทักทาย Hi Scott how are you Hi Scott how are you เคทกล่าวว่าสวัสดีสกอตคุณสบายดีไหม เห็นไหมครับ How are you เป็นการถามว่าคุณสบายดีไหม ดูสกอตตอบนะครับ I'm okay thanks I'm okay thanks สกอตบอกว่าฉันก็โอเค ฉันก็สบายดีนะครับthanks แปลว่าขอบคุณนะครับแล้วก็สกอตถามกลับว่า how about you how about you เป็นการถามกลับว่าแล้วคุณล่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วดูเคสตอบนะครับเคสตอบว่า pretty good pretty good pretty ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสวยหรือว่าน่ารักนะครับ pretty คำนี้นะครับ แปลว่าpretty good คำนี้แปลว่า ฉันก็สบายดีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการกล่าวทักทายนะครับ greeting นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของการกล่าวลานะครับlet's talk พูดไปพร้อมกันนะครับเด็ก 3 คนนะครับ เขาพูดบอกลาสกอตนะครับ เขาบอก goodbye Scott goodbye Scott เป็นการบอกว่า bye bye Scott แล้วสกอตก็ตอบ see you later see you later แปลว่าแล้วพบกันใหม่นะครับ แปลว่าเราเดี๋ยวค่อยพบกันอีกทีหนึ่งเด็กๆจำคำนี้ไว้นะครับ see you later see you later แปลว่าแล้วพบกันใหม่นะครับ ในคราวหน้านะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องจำนะครับ remember จำไว้นะครับคำแรกเลยออกเสียงตามครูนะครับ How about you how about you แปลว่าแล้วคุณล่ะ เป็นการถามในกรณีที่มีคนถามเรามาก่อน เราก็เลยถามเขาว่าแล้วคุณล่ะ how about you คำตอบก็จะมีถ้าถามว่าคุณสบายดีไหมคำตอบก็จะมี I'm okay แปลว่าฉันสบายดีหรือว่า I'm fine ก็ได้นะครับ มีหลายคำแล้วก็ pretty good pretty good อ่าฮะส่วนคำบอกลาก็จะมี goodbye goodbye แปลว่าลาก่อนนะครับ แล้วก็ see you later see you later แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในโอกาสหน้าต่อไปนักเรียนจำคำนี้นะครับ I am นะครับ ย่อมาI am เขียนได้เขียนในตัวย่อคือ am am มีความหมายเดียวกันนะครับ ก็แปลว่าฉันเป็นหรือว่าฉันคือนะครับ ใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะครับต่อไปนะครับคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องในการกล่าวทักทาย hello and goodbye นะครับแล้วเรามาร้องพร้อมกันนะครับ
The Hello and Goodbye Song.
Hi, Scott, how are you? I'm fine, thank you. Hi, Jenny, how are you? Pretty good, thank you. Hi, Andy, how are you? Okay, thank you. Hi, Kate, how are you? I'm fine. Goodbye, Scott. See you later, alligator. Goodbye, Jenny. See you later, alligator. Goodbye, Andy. See you later, see you later. See you later, alligator. Goodbye, Kate.
อันนี้ก็เป็นเพลงที่ให้เด็กๆได้ฝึกร้องเกี่ยวกับการกล่าวทักทายสวัสดี แล้วก็เป็นการกล่าวบอกลานะครับหวังว่าเด็กๆคงสนุกกับเพลงแล้วก็เปิดฟังบ่อยๆได้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับว่าเด็กๆจำได้ไหมนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาทำการสรุปให้เด็กๆฟังนะครับ ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างและมันมีความหมายว่ายังไงบ้างนะครับ คำแรกเลยนะครับคำว่า hi กับคำว่า hello คำว่า hi กับคำว่า hello มีความหมายเดียวกันก็คือสวัสดีเหมือนกันนะครับนักเรียนก็อาจจะใส่ชื่อเพื่อนที่นักเรียนจะทักทายลงไปอย่างคุณครูก็บอกว่า hi Andy hello Kate ใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ต่อไปคำว่า how are you how are you แปลว่าคุณสบายดีไหม เด็กๆต้องจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับต่อไปคำตอบก็จะมีได้หลายรูปแบบเลยนะครับ อย่างที่นักเรียนได้ยินบ่อยๆ ก็คือคำว่า I'm fine I'm fine แปลว่าฉันสบายดีใช่ไหมครับ หรือว่า I'm okay ก็ได้ I'm okay แปลว่าฉันก็สบายดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เราก็จะเป็นการถามกลับนะครับ ว่าคุณสบายดีไหม เราก็จะใช้คำว่า how about you how about you ก็เป็นการถามว่าแล้วคุณล่ะสบายดีไหมนักเรียนก็อาจจะตอบว่า pretty good ก็ได้นะครับ ก็แปลว่าสบายดีเหมือนกันต่อไปเราจะมาดูฝั่งของการบอกลานะครับ การกล่าวลาอาจจะมีคำว่า goodbye goodbye แปลว่าลาก่อนหรือว่าเป็นการบอกลานะครับ ส่วนคำว่า see you later see you later เหมือนเรานะครับ ลากับเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ ต่อไปคำว่า bye หรือว่าคำว่า bye bye ที่เราชอบใช้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูโรเจอร์ก็หวังว่าเด็กๆนะครับจะมีความสุขกับการเรียนรู้ในภาษาอังกฤษนะครับ และก็หวังว่าเด็กๆจะนำคำศัพท์เหล่านี้ไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูโรเจอร์ขอกล่าวคำว่า bye bye ไว้เจอกันใหม่นะครับ See you later.
And we all say.
And we all say,
Hello, hello.
Hello, hello.
How are you?
How are you?
I'm good, I'm great.
I'm good, I'm great.
How about you?
How about you?
Hello, hello.
Hello, hello.
How are you?
How are you?
I'm good, I'm great.
I'm good, I'm great.
How about you?
How about you?
Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey!